สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับ 10 ล่างสูตรที่ 5 นะครับสูตรเลขดับนะครับผมสูตรคำนวณก็จะเป็นใช้หลักแสนหลัก10บนนะครับหลักแสนหลัก10บนนะครับบวกกันนะครับผม16 กันยานะครับผม99เป็น 18 ได้ 8 เป็นเลขดับออก 57 หลัก10เป็นเลข5เลขดับเป็นเลข8 8 ดับ 8 ไม่มานะครับผมวันที่ 1 ตุลานะครับ28 เป็น 10 ได้ 0 เป็นเลขดับออก 59 หลัก 10 เป็นเลข 5 เลขดับเป็นเลข 0 0 ดับ 0 ไม่มานะครับผมวันที่ 16 ตุลานะครับผม 16 ตุลาก็จะเป็น 89 เป็น 17 ได้ 7 เป็นเลขดับออก 38 หลัก 10 เป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 7 7 ดับ 7 ไม่มานะครับผมวันที่ 1 พฤศจิกายน25 เป็น 7 ได้ 7 เป็นเลขดับออก 40 หลัก 10 เป็นเลข 4 เลขดับเป็นเลข 7 7 ดับ 7 ไม่มานะครับผมวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับผม50 เป็น 5 ได้ 5 เป็นเลขดับออก 46 นะครับผมหลัก 10 เป็นเลข 4 เลขดับเป็นเลข 5 5 ดับ 5 ไม่มานะครับผม วันที่ 1 ธันวานะครับผม95 96 เป็น 15 ได้ 5 เป็นเลขดับออก 84 หลัก 10 เป็นเลข 8 เลขดับเป็นเลข 5 5 ดับ 5 ไม่มานะครับผมวันที่ 16 ธันวานะครับ19 เป็น 10 ได้ 0 เป็นเลขดับออก 70 นะครับหลัก 10 เป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 0 0 ดับ 0 ไม่มานะครับวันที่ 30 ธันวา6 63 นะ20 เป็น 2 ได้ 2 เป็นเลขดับนะครับผมได้ 2 เป็นเลขดับออก 19 หลัก 10 เป็นเลข 1 เลขดับเป็นเลข 2 2 ดับ 2 ไม่มานะครับผม แล้วก็วันที่ 30 นะครับผม3 เอ้ย 17 ครับผม 17 มกราคม64 2 82 เป็น 10 ได้ 0 เป็นเลขดับออก 15 นะครับผมหลัก 10 นะครับเป็นเลข 1 เลขดับเป็นเลข 0 0 ดับ 0 ไม่มานะครับผมวันที่ 1 กันยาเอ้ย1 กุมภาครับผม 1 กุมภา 1 กุมภาก็จะเป็น 3 9 12 ได้ 2 เป็นเลขดับออก 97 นะครับผมหลัก 10 เป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 2 2 ดับ 2 ไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่ 16 กุมภานะครับผม 90 เป็น 9 ได้ 9 เป็นเลขดับออก 39 นะครับผม 39 หลัก 10 ของเราเป็นเลข 3 นะเลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่ 1 มีนา64 40 เป็น 4 ได้ 4 เป็นเลขดับนะครับผมได้ 4 เป็นเลขดับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม